สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธของ มาสค์ไรเดอร์บิลนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ อาวุธชิ้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา แล้วก็ราคากลาง แล้วก็อะไรนะครับ กรณีมันหักมันเสียนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาซื้ออาวุธชิ้นนี้อยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของอาวุธกันนะครับ เป็นของ มาสค์ไรเดอร์บิล นะครับ ก็มันสามารถเปลี่ยนเป็นสองโหมดได้นะครับ เป็นปืนแล้วก็ ดาบนะครับ สว่านแล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่าดาบสว่านนะครับ ผลิตปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูถ่านก่อนนะครับ ถ่านก็ใส่สองก้อนนะครับ ฝาถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สาม เอ สองก้อนนะครับ อันนี้มีมอเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มันไว้หมุนตรงนี้นะครับ เป็นมอเตอร์นะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้ใส่ขวด นะครับ เพื่อใช้พลังนะครับ ก็มาดูรายละเอียดด้านหน้านะครับ ตรงนี้เป็นเข็มนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนมันก็เข็มจะขึ้นตามนะครับ โดยมีแล้วก็ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟนะครับ จับค่อนข้างถนัดมือนะ ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยนะ เหมือนถ้า ใส่ตรงนี้นะครับ น้ำหนัก มันจะไปหนักอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าถือ ค่อนข้างหนักนะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ เมื่อกดก็กลายเป็นสว่านนะครับ ก็เวลาถอดออกจะกลายเป็นโหมดปืนนะครับ กดตรงนี้ ด้านล่าง เป็นโหมดปืน มันไม่ค่อยจะเหมือนปืนนะผมว่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นกด เพื่อเอาออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเปิดสวิตช์กันนะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งนะครับ ไม่มีเสียงอะไรนะครับ มีนะครับ มีเสียง อ่า ปกติ คือไม่มีเสียงอะไร ความหมายของผมคือ ไม่มีเสียงเรียกชื่ออาวุธนะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวลอง โอเค โหมดใช้ดาบนะครับ เมื่อกดหนึ่งครั้งก็มีเข็มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กระดิกไปมานะครับ หมุนแล้วก็มีไฟตรงนี้สีแดงนะครับ โอเค ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมดปืนดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่ ขวดกันนะครับ ขวดของเขา ถ้าซื้อมาเป็นมือใหม่ อ่า ก็เป็นขวดของเม่นนะครับ ที่แถมมานะครับ ก็ เสียงก็มีแค่นี้นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเป็น โหมด สว่านกันนะครับ ก็แค่ถอดแล้วก็ เสียบได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นยางแข็งนะ ไม่ไม่ได้นิ่มนะครับ เวลาถ้าน้องๆเล่นก็ระวังกันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาขวดออกก่อน อ้าว เวลากด ขวดออกก็กดตรงนี้นะครับ ผมเอามือไปโดนปุ่มนะครับ ลองฟังดูนะครับ ตอนเสียบเข้า ดนตรีฟังค่อนข้าง ออกแนวอยู่ในเทค <laughs> เสียงก็เหมือนกับโหมดปืนนะครับ อีกครั้งนะครับ ลูกเล่นเสียงก็มีแค่นี้นะครับ เสียงค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่ามันได้นี้ไง อ่ามานะครับ เป็นมอเตอร์หมุนนะครับ เพราะว่าอาวุธ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะ ถ้าเป็นอาวุธผมไม่ค่อยเจอนะ เป็นมอเตอร์ ก็เวลาถอดออกก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเป็นหมวดปืนอีกครั้งนะครับ ช่วงถอดออกมาก็ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เสียงแค่ อ่ามีแค่รอใช้พลังแค่นั้นนะครับ กับเสียงเสียบขวดนะครับ นี่เป็นเสียงรอใช้พลังนะครับ แล้วก็เสียงใช้พลัง ครับผมก็เสียงเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็รายละเอียดของอาวุธก็มีแค่นี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผม งั้นเรามาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างลงแล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งที่ราคามันตกลงเร็ว เพราะว่าผมว่าน่าจะลูกเล่นของเขาน้อยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับอาวุธชิ้นอื่นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ขวดที่ใส่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขวดอะไรก็เสียงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวอ่านโค้ดนะครับ ครับผม ส่วนอะไรอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็ตัวนี้ไม่น่าจะหายแหละกับฝาถ่าน ซึ่งไม่มีใครลงขายไม่มีคนลงหาอะไรนะ ที่ผมเจอนะครับ โอเคครับ การรีวิวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ